สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้ใจฟูอีกแล้วนะคะ ใจฟูมากๆเลยค่ะ เห็นลูกสาวคนเก่งอิหลาโยกิใส่ชุดกิโมโนค่ะ บอกเลยนะคะว่าชุดนี้เป็นชุดที่แอดปลื้มมากๆค่ะ น้องใส่แล้วสวยมากๆนะคะ น้องเป็นสาวลูกครึ่งญี่ปุ่นนะคะ พอใส่ชุดกิโมโนบอกเลยว่าน่ารักมากๆ ลูกสาวแดนสมุไรค่ะ แล้วคลิปนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าจะมาพูดถึงแล้วก็มาแอบดูนะคะ แอบดูพระเอกนางเอกของเรื่องนินจาซากุระในละครของโตเกียวมิวสิกนะคะ อี พี ที่ สิบแปด ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบหก เดือนมิถุนายนนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ สามารถซื้อบัตรจองตั๋วได้แล้วนะคะ วันนี้นะคะ ที่หน้าเพจโตเกียวมิวสิกเลยนะคะ มีทั้งบัตรออนไลน์และก็บัตรหน้างานเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าปังมากๆเลยนะคะ พระนางหล่อสวยมาก พร้อมทั้งทีมงานนะคะ ทุกคนนะคะ ปังมากๆเลยค่ะ น้องซีแกมใส่ชุดเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็มีน้องอาร์ตด้วยนะคะ ที่ในเรื่องน่าจะแอบหลงรักนางเอกนะคะ ซึ่งนางเอกก็คือน้องยูกิเพ็ญผกาของเรานะคะ ซึ่งน้องอาร์ตก็เป็นพระเอกในเพลง เอ็ม วี ของเคยใช้ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะ
ไลฟ์สดปุ๊บมาพอดีเลย สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะฝนตกยี่ลำพอง
หรอ
ค่ะ
กำลังไหลพอดี กินเขาไป
กินแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดต่อกับพ่อไหมติดต่อยังให
สวัสดี้ค่ะ อันเฟซหนุเขาบ่ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
สวัสดี
เดี๋ยวจะ
ใช่
ค่ะ
add ไลน์แม่ไว้อยู่
ค่ะ ค่ะ
add ไลน์
โทรหาจนวิ่นหมู่บ้านก็ได้หมู่บ้านกว้างก็ได้
เฟซล็อกตั้งแต่ป่ะ
เตี๋ย
ห้องน้ำอยู่ไหนคะปอ
สวัสดีค่ะ
ตรงไปเลยตรงไปเลยค่ะ
เฟซอันนั่งอันล็อกแค่จังไหนจะสิได้ขึ้นมาสมัครใหม่กับบ่ได้
บางของก็ได้ เสียดายให้ผู้ติดตามแม่
อันเขาว่ามันจะล็อกประมาณเดือนหนึ่ง
เสียดายอยู่ค่ะ หนูเขาบ่ได้
น้องยูกิมาถึงแล้วทุกคน
สวัสดีค่ะอุ้ยหนาเลียค่ะพี่น้อง
เราจะไปเข้าห้องน้ำก่อน
ป้าว่าว่าจะได้มาเบิ่งชื่นชมอาณาจักร
อัน เคลียร์เคลียร์โต๊ะหน่อยลูกเคลียร์โต๊ะหน่อยลูก หมดอาณาจักรหรอแม่หูหนูนี่ล่ะช่องหูหนู
บ่ บ่อุ้ยอย่ามาหูหนูเถอะ
บ้านหลังเล็กๆของบ้านตัวอันนี้แม่น้องแม่น้องยูกินะฮะ
สวัสดีนะคะสวัสดีเอฟซีบอสบี สวัสดีค่ะบอสบีตัวแทนแล้วรอรอ
เจ้าปีไม่เอาเห็นกันตั้งแต่พุ่น
แม่น
อยู่ทงอยู่ทาพุ่น
แม่นกได้ล่ะ
แม่นก
บ่
แล้วยางเอาแบบทางนี้ล่ะ
แสดงว่าเบิ่งหนาว เด้ รุ่นเดียวกันเนี่ยน่ะ
จะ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 กับส่วนกับไปเฮ็ดหนาอยู่วันนี้
ว้าย มีวาสนาคือแม่นกมาเนาะ แม่แม่
แม่น้องยูกิกับแม่ผู้ยันฟินแลนด์หรอ
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันพ่อสอนได้ตีแม่
รุ่นเดียวกัน แมนเราบอกว่าแค่เรารุ่นเดียวกับอัมพัชราว่าแมน
ถูก
แมน
ชลาภา
ใช่ค่ะ
เก็บเลยลูก ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะ ก็ได้ถือเพจป่ะนี่
ไปเอกสวัสดีครับ
พระเอกมาหอดแล้วได้แม่
สวัสดีค่ะสวัส สวัสดีค่ะสวัสดีครับ ไปแรกเลยต่อเง่าตัว
เมื่อแรกก็จะพาไปปิดวง
ไป
ลายคณะให้ผมจะไปเพชรลำเพื่อนก่อนหมดแรงพอดีมีอันติดรับเชิญ เต้าหยองมาถึงแล้วนะฮะ มือนี่หารถมาเองมาเนี่ย
แม่นครับ
ชื่นชอบรถน้องมากเลยอ่ะ
ลูกกัน
รถอะไรเหรอ
อยู่บอกภาษาสามเสีย
แม่นครับ
ฝั่งตรงข้าม
อยู่ใส่บอกภาษาสามก็ได้
นี่ขวมขวมอันนี้ไปกับพอแล้วแม่
อ๋อ
ขวมยังล่ะ
แม่กับเง่าบ่แม่นมื้ออื่นเสาร์มันสิ
พระเอกท็อปดาราก่อนมอดแล้วพี่น้อง กำลังลงร้อง
กำลังบูมหนาอยู่
กำลังลงร้องคืน แชร์ก่อน
ว้าย ไม่เปิดครับ
บ่หวานตี
เปิดกัน
แล้วผมชันเดย์ได้เปิดมาเมื่อกี้
เปิด
ก็เลยเป็นจริง
เมียเมียพี่เสียลูกนะ ก็ต้องใส่สุดเพชรสบายดี
นี่ไงมาเราต้องเอาชุดเพชรมาไหมนี่
เออ วัน
ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้
วันนี้ไม่ได้ใส่ลูก
กิ่ง
วันจริงอ่ะ จะต้องเป็นโอ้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  โอ้
ต้องแต่งชุดเพชรได้ไหมวะ
เอามาฉันเอาไปถือเล่นข้างนอกรอ
ฮะ โอ้โอ้เราแบบพูดให้เขารู้ไงโอ้โอ้มันจะดีไม่ได้สินะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง ท่านอยู่กับอะไรมืออยู่ มือเนี่ยมาถ่ายรูปมาซื้อพี่น้องมือเนี่ยไม่ได้ไม่เห็นอย่างเดี วันนี้ไม่ทำอะไร เข้ามาข้างในค่ะคนสวย
สวัสดีค่ะ นั่งเล่นกับกินข้าวไป
เพื่อเอาซักนั่งมานั่งเลยน้ำกันก่อน
คุณแม่เชิญค่ะ รอกันนะลูก
นางบอกกับพี่น้อง วันนี้เป็นวันถ่ายโปสเตอร์นะครับผมของโตเกียวมิวสิก Live Streaming ครั้งที่ สิบแปด ครับพี่น้องกันเลย รอบนี้เขามีนักแสดงรับเชิญนะครับ ผมจากระเบียบวาทศิลป์นะฮะ
ก็คือเขาแสดงด้วยในเรื่อง
เขาแสดงด้วยเลย เขาแสดงนำเลยครับพี่น้อง
สิบฉาก
สิ
ไม่ต้องแอบหรอกมันมันมันตัวมันตัวแน่นอนเลย เบิ่งจากบรรยากาศเรา ใช่เลย
ถ้าแต่งเองก็ไปแต่งมุมหรือมุมไหนนี่
มุมนี้ก็ได้เข้ามาแต่งในนี้ก็ได้
แคบปะ ในนี้ก็ได้ในนี้ก็ได้
แต่ขนาดนี้ก็ไม่ได้สอดแจ้งเนาะ
ของเราจะเป็นวัน
กี่บาทนะครับ
ร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
สองเก้าเก้าคืออะไรครับ
สองเก้าคือหน้างาน หมายถึงว่าไปดูหน้าหน้าฮอ
ตัวเป็นๆตัว
ตัวเป็น
เวลามันโดน
ดูใกล้ๆไงเห็นเห็นหน้าสดไงหน้าสดสีแพงไงอันนี้เขาคือหน้าจอมันบอกไปลดราคาลงเห็นว่าหน้าจอเขามีฟิลเตอร์ซอยว่าหน้าจริงมันเกิดราคาอีกไงไปอีกร้อยร้อยหนึ่งบางร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท ก็คือ
ลอยยุคมัน
น้องหยองก็จะเข้าไปเล่นละครด้วย แต่รู้รู้ละครบทตัวเองหรือยัง
ยังครับ จักจักโมโหจักเห็นยังก็เออออกไปก็คือแบบครับครับครับแล้วก็เข้า
แล้วกันเลยดิ
บทบทเยอะที่สุดแล้วนะ
พูดกี่คำ
พูดทุกฉาก พูดทุกฉาก
กลัวไม่คุ้มกลัวน้องไม่คุ้ม
ย้องเริ่ม ย้องย้องเริ่มเครียดแล้วนี่นี่กูบอกออกทุกฉาก
ของหนูเยอะมาก
อุ้ย
อ๋อเหรอ
หนูไม่รู้หนูจะจำได้ไหม
เออเอา
หลายแห้ง
ประโยคละข้ามลูก
นางเอกสิบเยอะยังไงเนาะ
อืม
ได้ได้
นางเอก
ยี่สิบ
ได้ค่ะ
ออกทุกฉากฉากละ
เก้าอยู่กลุ่มปิด
ได้
ฉากละชั่วโมง
คริสต์มาสโอเคครับ
บ้าน
ยูกิมาจากไหนคะ
เจน้องยู
ค่ะ
มาจากไหนนี่
เข้ากลุ่มกันนะครับขอบคุณครับ
ภูแก้วเลยค่ะอุดร
อ๋อ
ค่ะ
บ้านบอก
เออเดี๋ยวให้
อยู่หันเต็ม
คุยกับน้องยุกิน้ำเอา
คุยกับน้อง
บอกกับน้อง
ซ้ำซ่าถามต้องอย่างผลิตผม
สวัสดีค่ะ
มืดบ่
หนานุแหละค่ะ
เอาไปเลยตั้งแต่แจ้งเนาะ
ไม่แล่หรอกมันยังไม่ลงอันนี้เฉย เมื่อกี้บอสยังไม่แต่งก็แล่แบบนี้แหละ เขาเรียกว่าหนาธรรมชาติพี่น้องดูดีแบบธรรมชาติซื้อตั๋วไว้รอเลยนะรอบนี้บอกเลยว่ามีแบบ เป็น เป็นศิลปินที่มาลงมาแสดงละครเวทีโตเกียวมิวสิกพี่น้องไม่ได้มาแบบมาร้องเพลงมาอะไรแบบ รับเชิญร้องเพลงนี้บ่ให้ร้องเออให้ร้องอยู่
ค่ะ ปล่อยร้องเพลง
ให้ลองจังหน่อยอยู่
ให้ลองอย่าเพ่งแน่
ให้ร้องอย่าเพลงอยู่เห็นว่าเป็นนักร้องอะไรเนาะ
ปล่อยร้องเพลง
เออ
เห็นว่าเป็นนักร้องก็ให้ร้องอยู่ให้เกียรติอยู่ตัวกับเพลงเดียวพ่อ
ค่ะ
อ่า
เพลงเดียวโอเค
เพราะว่ายันยันมึงให้ไงให้ไป
อย่ามันงำ
อย่า
อย่ามันงำศิลปินในค่าย
อย่ามาหนามันศิลปินโตเกียวโตเกียวไม่ได้ภูเขาป่าเขาดง
อ๋อไม่ไม่ค่ะบอสบอสเป็นห่วงเสียงกลัวเสียงหายค่ะ
ไม่คืออยากให้พูดเยอะๆไม่ใช่หรอก
เออ
อ๋อ
ได้ยินเสียงบ่อยแล้วไงร้องอ่ะอยากได้ยินเสียงพูดบ้าง
เออ
ค่ะ สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ
เบิ่งเต้ายูหน่อยค่ะนี่แหละเต้ายูอยู่นี่ล่ะ เต้ายูเฟียถือปิดเตี่ย
เฟซโดนปิดค่ะ
มันเข้ามันมันมันเป็นยังไงมันมันเข้าไม่ได้ด้วยมันเก้าอี้เก้าอี้นั่งลูก
มันนั่น มันเป็นแบบให้ให้ห้องเขารหัสแล้วบัดนี้พอเขาแล้วแล้วมันว่าเฟซ
อ๋อ
error ว่าซั่นค่ะ
พี่เออร์เลอร์
เกือบเดือนแล้ว
แล้วมีแล้วมันมีระเพจที่หนูใส่เพจยังไง
เพจมีที่
มันเรียกว่าใส่ในพ่วงเตี๋ย
แม่นค่ะ
เราบนในเพจแล้วเขาได้บอ
เพจใส่เครื่องของแอดมินเป็นคนโพสต์งานให้ค่ะ
อื
แต่ของหนูใช้ไม่ได้เลย
ม ใครซื้อตอนนี้นะครับผมก็วันที่ยี่สิบหกก็ไม่ต้องซื้ออีกเลยยี่สิบหกพี่น้องไม่ต้องซื้ออีกศิลปินรับเชิญเขาบอกเลยว่า มีแต่แบบปึ้ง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 
หืม
จึง
เอาติ
แต่น่า
จึงติ
สนุก
ปึ้ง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 
เก่งขึ้นอยู่
ส่งกำลังใจให้น้องยูกิมีดรา
แต่ซอง
ขอบคุณค่ะ
มงดราม่าแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะลูกนะอันนี้ของใคร
ค่ะ ของหนูค่ะ
เออฝากเนี่ย
นี่ไงปรึกษาได้มีดราม่าปรึกษาวิธีการจัดการ
ใช่นี่ก็คือแบบว่าเจ้าพ่อดราม่าอยู่แล้ว
ค่ะ
ร้อยวันพันเหตุการณ์ลูก หนูไม่ต้องห่วง
ถ้าเรียบกับดราม่าใดมาดู
ก็อย่างที่บอกว่า
ล่าสุด ทาเล็บก็ดราม่า
ใช่นี่ไง
ฮะ
ล่าสุดล่าสุดก็มีทุกวันนะดราม่าแต่ว่า
ไม่หรอกดิ
เราก็อยู่แล้วพอดราม่าออนไหนแล้วมีดราม่าเราก็หิวข้าวแล้วนอนไม่หลับเลย ถ้ามีใครด่า
ไม่เป็นตะอยู่อะดู
ถ้ามีใครด่าไม่ได้ออกข่าวคือเราไม่หลับก็เลยต้องแบบออกทุกวัน
ด่าทุกวัน
ดูคอนเซปต์
นักร้องหญิงนักร้องชายแสดงละครด้วยเหรออู้จะคอยดูจะซื้อแล้วเขาบอก
ขอบคุณค่ะเจอกันนะคะ บัตรบัตรหน้างานก็มีใช่ไหมคะ
เธอต้องร้องเพลงกอสเมกกับซีเกมมันหมากหลาย
อ๋อเห็นน้องลองอยู่หนูดีใจอยู่ค่ะ
มันหมากหลาย มันนาน มันคือตามจริงอ่ะมันอยากเอาไปร้องบนเวทีคอนเสิร์ตแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาร้องหนูจะได้ร้องหรือยัง
อ๋อ
<coughs> ชูมือเดี๋ยวไม่ได้ร้องอยู่
โอมากอสเม
ก็เลยไปร้องอันใส่คาราโอเกะเหมือนมันเกิดโตเกียว
เออแต่แต่มือ
ค่ะเห็นอยู่ค่ะ
แต่มือออกเพลงใหม่ๆผล
เดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นให้ร้องคู่กันเลย
โอ้
เออเลย
วันวันที่ยี่สิบหก เขาเปิดไฟตู่มัน
ทอมก็เลยได้ลองแม่ก่อน
เออ
พบรักที่แม่กลอง
ล้านวิวนะ
เอาสิสองล้านไม่ใช่หรอ
เออ
จะมาแซงต้นฉบับไม่ได้นะท็อปนารากร
ว้าย แรงมาก
<laughs>
คือไม่ใช่อย่างไรต้นฉบับมันตั้งหลายล้านเนาะ
ท็อปนารากรจะมาแซง
เขาเลยไม่ฟังต้นฉบับเลย
น้องซีแกมไปไหนคะ
รู้แล้วเกาะเสม็ดแล้วก็พบรักที่แม่กลองเสีย่
ใช
ค่ะ
โชว์ไหมคู่บีทำอะไร
เออ
ผู้ผิดตาเรียกแล้ว
คู่บีกระตายแล้ว
ตาเหลียกแล้วตอนนี้
ตอนนี้คู่อย่างตอนมาซอยแล้ว
กูบีว่าอีละตี
อีกแล้ว
งานมาอีละตีกูบีว่าเอา
อ่า
ยูริยูกิยูริยูริกับหนูผู้ใดเป็นน้องผู้ใดเป็นพี่
ยูริไปเหรอเบอร์
ยูริเป็น
ค่ะ
สิบแปดปะยูริสิบแปดตัวหนูเท่าไหร่
น้อง โนยูริ
หนูสิบเจ็ด
หรอยูริเป็นพี่เหรอ
ยูริ ยูริสิบหกเองนะ
อ่ะเตะ
ใช่ไหมวะ
อ๋อเป็นเป็นน้องหนู
เอะสรุปว่าจะปี
ไม่รู้ไม่รู้จักศิลปินตัวเองว่าอายุเท่าไหร่
โอ้ย ก็เลยมาบอกเรื่องอายุใส่ห้องสิบแล้วเลย
ไว้
อ๋อ
ก็เลยว่าผู้ใดเถ่ากับโมตีนั่นนี่
ว่าเท่าดอก
พี่ทอมอายุเท่าไหร่คะ
เย็บมาลัยรอแล้วค่ะ
เย็บอะไรรอแล้ว
รอแล้วแมลง
เห็นบอพี่น้องรอบดีบอกเลยว่า
เจอเลย
รอบนี้เขาร่วมเดือดแก่งเด้หมอลำอันนี้ก็เกินหมอลำดาราเด้เ
บ้า
อ่า
ออ
ป้าพี่ตาดาราตัวนี้
อันนี้เขาเรียกเอิญหมอลำดาราเด้เอฟซีเขายกตั้งให้เขาเรียกเอิญน้ำเขา หมอมือหนึ่งคอนสิปหมอลำดารา สามศิลปิน จากค่ายไหทองคำและก็จากระเบียบวาทศิลป์เออ
ค่ะ
ยูริอายุสิบหกจ้าบอสครับ
อ๋อเป็นน้องยูกิ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า
โอ้ยหนอ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณที่บอกนะครับ
ก็เลยเนี่ยเดี๋ยว จะได้ขึ้นรูปศิลปินบนบนบนโครงเหล็กแล้วที่อยู่ข้างหน้านะเออ
ไม่เสียภาษีไป
ไม้ทำทำทำรูป
ฮะ
มันสิไปเสียภาษีไป
ทำรูปข้างอันนี้แหมกำแพงแหมติดเป็น
ไม่มันจะเหมือนโรง
พ่นซีบ่
มันจะเหมือนโรงเรียน
แกแล้วเหรอ ทำเนียบแหม
บอ อยู่อยู่กับแพงกันบอหลักอะบริจาคโดยอุทิศเด
โอ้ย
รวม
มี
รวมทำบุญ
เออ เออเดี๋ยวช่างมามาว่าแต่งอะไรรู้มันสิโดนเอ้าช่างเพิ่นไปเสร็จแล้วพอหรือเปล่า
แม่พี่เฟิร์นเลย
หรือหรือว่าเพิ่นถ่าเขาเห็นเท่านังเก้าอี้
โอ้สร้างหาไฟอยู่
เตะเอาโอเค คือบ่อยู่ไฟห้องแต่บ่มีสร้างน่ะบ่มีไฟน่ะนั่งไงไฟเราก็มีนะ
มันจินใครจิน
เอาเหรอ
เอา
ใครบ่มีไฟห้องก็มีอยู่ บอกเพิ่นแน่
เอาแม่กาแฟกับอัญชาน้อง
สั่งแล้วไง
อยากดูเต้า
ไม่ได้หอดตี
กี่เต้า หยอง
น้องได้สิหลับก่อน
เออสิเบิ่งบ่ทุกเต้าล่ะพี่น้องมีนะบ่ต้องห่วง
ยูกิยูกิมาอยู่นี่เลยลูกมาใส่อ้ายปวดจัก
ว้า
อาจารย์มาจากชัย
ดราม่าอีกไหมนี่
พ่อ
อาจารย์โอ๊ยเดี๋ยวออกค่ายอยู่แล้ว ไม่เอาดอกบอยอันนี้สนิทสนิทกันกับอาจารย์มาจากชัยไม่มี
เอ
ค่
ปัญหา
อ
ะ
อาจารย์ว่าไง
เอายังไง
เอายังไงอาจารย์เอายังไง มาแล้วใช่ไหมโอเคมา
โอเคค่ะ
คุณช่างจะได้นั่ง ช่างเสริมสวยเสริมหล่อของเดอะแก๊ง
อุ๊ย ผู้ใดพ่อ
เอาผู้ใดเฮีย
พ่อพ่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แม่ลิฟใครคะ
แม่ผมแซวพี่
อ๋อ พ่อว่าแม่นไม่ต้อง
ก็เลยตื่นเบื่ออื่นพ่อ
พ่อแม่
เพราะอยู่นี่มีแต่พ่อไง
เออไม่ต้องว่าพ่อ
เดี๋ยวเขาจะเห็นฝีไม้ลายมือเขาแสดงเขาพี่น้องมาเบิ่งว่าศิลปินแล้วก็นักร้องหมอลำเขาหนีมาแสดงโลคอลเวทีโตเกียวมิวสิกเนี่ยจะเป็นแบบไหนกลุ่มปิดโตเกียวมิวสิกเป็นแบบไหนเพราะว่าแต่ละคนมาเนี่ยคือ
ไก่บอก
เขาสิ เปลี่ยนเหมือนนี้กาแฟมาก็เปลี่ยนเป็นแบบในกาแฟก็เปลี่ยนเป็นหมอลำหมอลำซิ่งเออนุกไปกับกลายเป็นหมอแคน
แม่ ทรงผมแบบไหนคะแม่
อืม แต่ว่าท็อปนาราก่อนมาจะเป็นแบบใดเตายองมาจะเป็นแบบใดฝากติดตาม
สั่นดิ
สมุไรสิบ่ได้รวด
นะพี่น้อง ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทคือสุดคุ้มเพราะว่า
แสบดังด้วย
คือมันหลายหลายค่ายมากเลยอะรอบนี้มันหลายค่ายจริงๆ
ญี่ปุ่น นี่ก็เป็นข้างหลัง
มันหลายค่ายจริงๆแล้วก็บทละครคือ
ไม่ว่าเอาหนามาแล้ว
ไม่ต้องมาโยมใจกันเอาแต่งหน้าก่อน
ฟินสุด
ค่ะ
แบบไหน
ๆบทละครคือฟินสุดๆ
เหลือง
เป็นญี่ปุ่นแหม
ญี่ปุ่นกีตาร์สีเหลือง
เออแต่รอบนี้นางเอกไม่ต้องเปลี่ยนไม่ไม่แบบว่าไม่ต้องเปลี่ยนชื่อเลยนะเป็นยูกิ
ยูกิ
กับซื้อญี่ปุ่นหรอแม่
ค่ะ
อี พี นี้ปังมากเขาบอก ปังคือ อี พี แหละพี่น้อง
ยูกิต้องพูดไอ้ญี่ปุ่นด้วยนะคะ
อาริกาโตโกเซมาส
เอ
เอ
ตา
อ
อ
สวยหน้าเรียมาก
ไม่แน่หรอก เปิดไฟขึ้นสว่างแล้วนี่เห็นไหม
เอียงก่อน
ได้ปิดมือกล้อง
เอา ตัวจริงก็เล่
เต้ายูเต้าหยองเต้านาราเต้าบิ๊ก
มา
โอ้โหเขาว่า นี่เป็นเต้าพี่น้องเท่ากับมูแล้ว เอ๊ะ
มีผู้เฒ่ากว่าอยู่
เจ๊อยู่บ้าน
เท่าทานาไงโอ้ยโอ้โอ้
แม่
ล่าสุดอาจารย์ประชาชัยล่าสุดกับพระเอกแล้ววันนี้ มาทุกคนแล้วตอนนี้ บ่ได้เท่าอายุเท่าสถานะซื้อ มีแต่ท็อปๆมาเจอกันเปียงปังแน่นอนขอบคุณหลายพี่น้อง อี พี สิบแปดครับใช่แล้ว อี พี สิบแปดก็คือ
แม่เขาว่าแม่คำอยู่
พี่น้องซื้อบัตรเลย บ่ต้องห่วงเรื่องความสนุกสนานพี่น้องคอยจัดในพวกเจ้ามากแบบใดคอยสิเสิร์ฟเบิร์ทุกอย่างอะไร
อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น
ใช่ไม่เคยเห็นพระเอกท็อปเล่นบทแบบตบจูบก็จะได้เห็นในบัดนี้
ป๊าดแม่นครับ
ตบแล้วจูบในบัดนี้
ผมก็ไม่รู้กันได้ว่าผมจะได้เฮ็ดอีหยังเนี่ยเพิ่นพาเฮ็ดหยังผมเฮ็ดไปเบิดนั่นล่ะ
อย่าบอกว่าตอนจบพระเอกกับพระเอกก็จะได้กันอะไรอย่างนี้บอก
เอ้าถือว่าถือว่าจบดีแล้วน่ะ
โอ้ จบดีไหม เพราะรอบนี้น้องยูกิเล่นคู่กับบอสบิ๊ก
ค่ะ
ตอนจบบอสบิ๊กจะเล่นคู่กับใครนะ
ว่าเอา
โอ้ย
ยูกิมาอย่างสน
แต่ว่ายูกิมีบทมีบทเยอะ
มามาเป็นตัวเดินเดิน
<laughs> น้องน้องบอกว่าขอกลับบ้านได้ไหมครับบทเยอะเกิน
มาเป็นตัวจำบทค่ะ
มาเป็นตัวจังหวัดค่ะ
มันเป็นตัวเรื่องบ่ ไม่รอบเมื่อกี้อะตอนจริงอะเพลงของเคยใช้หน่อยต้องเล่นกับบอส แล้วน้องถามว่าไปเคลียร์กับน้องดีกว่า
เออเออไปไป
แต่น้องถามว่าตัวน้องเป็นแสดง เอ็ม วี ตอนแรกอะเมื่อนั้นบอสบอสสบายบอสก็เลยบอสได้ขึ้นแสดงหน้ามือนั่นนะแต่รอบนี้รอบนี้ได้เล่นแท้ๆ
อ๋อ กล้า
อืม
เราดีว่าตัว
เมื่อไหร่เขาได้
รอบที่แล้วบอสบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่นเอง
เออ วันนี้พ่อสาวมารู้สึกว่าเจ็บข้อบอกใครสบายอยาเอาไปติดนั่นแหละมื่อนั้นน่ะก็เลยบ่ได้เล่นน้ำ อย่าแบบมีกระทบกระทบต่องานก็เลยเปลี่ยนฉับพลันพี่น้องเอ้ย รอโกดังพี่ยาสาขาสองอยู่แล้วจ้าโอเคฮะ เดี๋ยวฉันทำฟิลเตอร์ให้ หยองอ่ะเขาอยู่ท่าไหนเขาก็หล่อพี่พี่พี่
จะได้เจออยู่ที่โลตัส
เห็นตั้งแต่แบบเป็น baby อยู่
เอาปนันติ
ตอนนี้ก็ยัง baby เหมือนเดิม เต้ายูกิจะซื้อแน่นอนค่ะ เอฟ ซี ยูกิเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากตอนเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
เพราะพี่เพชรต้องโดนบล็อก น้องไม่ได้อัปเดตข่าวสารเลย อัปเดตข่าวสารตอนนี้ตอนที่ช่องทางไหนลูกตัวเนี้ย
ไอจีอย่างเดียวค่ะ
มีมันนี่ดาราเวอร์
ก็สิดาก็สิดาน้อง
ว่า
มันเอาท่าอีกท่าหนึ่งท่า
เขาเล่นมุก
แม่
มุกเขาหลายแค่อย่างนี้เรื่องจะฟังเรื่องจะฟังอย่างเดียวตัวโอ้โอ้
คนละมุก
คนละมุกเตี๋ย
ไปซื้อไม่ยอึ่งไหม
โทรโทรไหมล่ะ
ป้าสีเฮดผมไปใส่นั้น
เขาเฮ็ดไฮเขาลากไปเฮ็ด
ทั้งหนาทั้งผม
ไม่ได้สร้างให้เขาเฮ็ดเขาเฮ็ด
เอามือเดี๋ยวท่านจะมองเลยคุณอาชแนล
ได้ไปติดนะนั่งหรอผมนอนแต่แค่พอไม่นอนได้
ต้องเดี๋ยวนอนบอกมือขึ้นไม่ต้องนอนจะโม่ขึ้นเหรอ
ที่ต้องไปไม่หนีวันนี้นะ
ก็จะไปเฝ้าเธอนั่นแหละ
แก้มป่อง
จะไปกิน
ดีคือกันเลย
<laughs>
พิมพ์ทีไม่อะไรขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
เราเชิญชวน เอฟ ซี ชื่อตัวในลูกมาครับผมร้อยยี่สิบเก้าครับผู้ใดบัตรอลสื่อครับสองพันห้าร้อยคนนะครับผมสามารถกดลิงก์ได้เลยครับ จิ้มข้างล่างได้เลยครับ
จิ้มลิงเหรอลูก
ลิงก์ลิงก์ ถ่ายว่าเบิร์ดอะ
พลาดไม่ได้เลยนะคะ เรื่องนี้นะคะนินจาซากุระ อี พี ที่ สิบแปด นะคะไลฟ์สดของโตเกียวมิวสิกนะคะ บอกเลยนะคะว่าปังปุริเย่มากๆเลยค่ะ รวมพลพระนางหล่อสวยเก่งมาไว้ในเรื่องนี้เลยนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะสุดท้ายนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจโตเกียวมิวสิกนะคะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ